กลับมาอีกครั้งกับการรีวิวรถกระบะตอนเดียวมือสองของโอตอนเดียวนะครับถ้าเพื่อนๆท่านใดกําลังมองหารถกระบะตอนเดียวสวยๆแบบนี้นะครับให้เพื่อนๆได้กดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์กันออกไปนะครับเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดการรีวิวรถกระบะตอนเดียวมือสองของโอตอนเดียวในครั้งต่อไปนะครับวันนี้โอตอนเดียวไม่ได้มารีวิวให้เพื่อนๆได้ดูนานมากเพราะว่าตอนนี้รถหายากมากๆเลยครับเพื่อนๆ โดยเฉพาะรถสวยๆแบบนี้เพื่อนๆห้ามพลาดคันนี้นะครับท่านใดที่ตามโออยู่ก็ขอบคุณมากๆเลยแล้วก็ fc ใหม่ที่เพิ่งเข้ามารับชมนะครับเดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยนะครับคันนี้เป็น all new e s u z d max ปี2014ครับเพื่อนๆได้เครื่องยนต์ที่ตัวท็อปสุดนะครับคันนี้เป็น vgs turbo เครื่องยนต์ดีเซล2,500ซีซีเป็นเทอร์โบแปรผันเป็นรุ่นนิยมซึ่งมาพร้อมกับกระจกไฟฟ้าเซ็นทัล็อก ออปชัน t o ปสุดของเขานะครับคันนี้ห้ามพลาดเลยทีเดียวนะครับรถสวย,สวยมีมาไม่มากแน่นอนนะครับโหกว่าจะได้แต่ละคันนะเพื่อนๆนะมาดูกันใกล้ๆเลยนะครับเพื่อนๆตัวบอดี้สวยร้อยเปอร์เซ็นสีให้ร้อยเปอร์เซ็นเพราะว่าโอตอนเดียวเก็บงานให้เรียบร้อยแล้วครับเพื่อนๆเอาไปใช้งานได้เลยตัวรถพื้นฐานดีไม่มีชนพิกว่มจมน้ําคันหน้าเดิมเพเดิมทั้งหมดนะครับตัวรถสีสันสวยงามนะครับลองมาดูเรื่อยๆเลย แล้วก็ตัวแม็กคู่หน้านะครับได้แม็กคู่หน้าไปสวยๆแบบนี้นะคะ mm. เพื่อนๆมาดูรอบคันเห็นไหมสีที่ผมเก็บงานมาให้เรียบร้อยแล้วพร้อมใช้งานเลยนะครับวิ่งงานได้เลย mm. ช่วงล่างด้านหลังนะครับเป็นกระทะผาพร้อมยางบรรทุกผมเพิ่งเบิกมาใหม่เลยนะครับซื้อมาให้ใหม่สวยๆแบบนี้ใช้งานไปอีกยาวๆนะครับกระทะผายางบรรทุกสาหรับเพื่อนที่ไปใช้งานมีการบรรทุกบ้างหรือว่าเบาก็ได้หนักก็ดีนะครับ ตรถสวยมากนะครับด้านท้ายมีกันชนท้ายมาให้นะครับแบบนี้เลยเพื่อนๆสามารถจะไปใส่คอกได้ไปใส่ตู้ทึบวิ่งงานก็ได้แล้วแต่อาชีพของแต่ละท่านไม่เหมือนกันนะฮะก็ลองดูว่าจะไปใช้งานแบบไหนนะสวยๆแบบนี้ไฟท้ายใหม่หมดทุกอย่างใหม่นะครับคลิปคลิปเลยแล้วก็มาดูในห้องโดยสารกันบ้างเพื่อนๆสวยๆคลิปคลิแบบนี้ครับได้ออปชั่นเป็นกระจกไฟฟ้าเซ็นทรัลล็อกตัวท็อปของเขาแบบนี้เลยเห็นไหมฮะภายในสวยงามนะครับ สวยมากๆเพื่อนๆตัดสินใจดูนะราคาเดี๋ยวผมบอกท้ายคลิปให้เพื่อนๆรอฟังราคานะครับตัวสวยรถสวยไม่มีชนพิกคว่มจมน้ําใดๆเลยนะครับอยากใครได้ไปใช้กันอย่าพลาดเลยทีเดียวเดี๋ยวผมจะสตาร์ t เครื่องให้ฟังด้วยนะเดีย๋ยวมาดูห้องเครื่องก่อนเพราะว่าดูในเรื่องของบอดี้ก่อนแล้วกันนะครับห้องเครื่องสวยเดิมคลิปน็อตไม่ขยับครับ ส่วนไม่เคยถอดไม่เคยมีอุบัติเหตุชนที่ความจมน้ํานะครับเพดเดิมโรงงานแบบนี้เห็นไหมฮะแบบนี้หมุดเล็กเนี่ยฮะมีแต้มสีชมพูตามสูตรเรามือล้วงเข้าไปนะครับว่าตัวน็อตนี่เป็นน็อตสั้นนะครับไม่มีความคมยาวไม่เกิน2มิลอันนี้คือเพดแท้เดิมโรงงานไม่เคยชนเปลี่ยนเพดนะครับมาดูตัวนอ็อตฝากระโปรงก็ไม่เคยแกะเลยนะครับนอ็นอตน็อตเดิมโรงงานนะครับจิกกับไปที่กระโปรงก็นิ่มเดิมนะครับ ตามสูตรของเรานี่คือเดิมทั้งหมดนะครับได้เครื่องยนต์ดีเซลตัวนี้นะครับ136แรงมา้าเป็น VGS เทอร์โบเทอแปรผันนะครับประโยชน์ของมันคือใช้งานดีเร่งดีอัตราเร่งดีไม่ต้องเปลี่ยนเกียร์บ่อยนะครับบรรทุกหนักก็ได้เบาก็ดีนะครับเดี๋ยวผมสตาร์ทเครื่องให้ฟังนะครับเ,เพื่อนๆนะเดี๋ยวมาดูนะเครื่องนิ่งมากแอร์เย็นเฉียบนะครับเดี๋ยวเพื่อนๆรอ,อ,อชมที่หน้าห้องโดยสารเลยเออห้องเครื่องยนต์เลยนะครับ นี่สตาร์ทแล้วเครื่องยนต์เดินเรียบครับเดี๋ยวกล้องเข้ามาให้เพื่อนๆดูกันนะครับตอนนี้สตาร์ทเครื่องยนต์อยู่นะครับเพื่อนๆฟังเสียงเครื่องยนต์ไปพร้อมๆกันนะครับเดี๋ยวผมเอาไม้ไปจ่อให้ครับเป็บ้างเสียง้ไปนะครับเสียงเครื่องเงียบเบามากนะครับเสียงเครื่องรอบ เดินบาวนิ่งมากนะครับ VJ Turbo ตัวนี้อย่าพลาดเลยนะครับโอเคเพื่อนๆคันนี้นะครับมาฟังราคากันบ้างผมขอเสนอราคานะครับอยู่ที่239,000บาทครับคันนี้ชอบมาต่อรองกันได้นะครับอยากให้ได้รถด,ดีๆไปใช้งานกันนะครับติดต่อเข้ามาที่เบอร์0649144594หหรือปักหมุดมาที่โอตอนเดียวได้เลยนะครับขอบคุณมา,มากๆสำหรับการติดตามจนจ,นจบคลิปนะครับ ฝากไว้ด้วยกับคันนี้ All New ปี14 V6 Turbo ครับขอบคุณครับ